สวัสดีค่ะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์นะคะ วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ มาแนะนำค่ะ รถดีๆนะคะ รถบ้านสวยนะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ ที่สายบางบัวทองนะคะ ออกรถใบเดียวนะคะ ออกรถใช้บัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็บวกเงินดาวน์เลยนะคะ มาเซ็นวันนี้รับรถกลับบ้านเลยนะคะ ลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดที่อยากออกรถขี่รถกลับบ้านในเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ทักมาเลยนะคะที่เบอร์โทร 0972632253 นะคะ ถ้าท่านใดที่อยากได้รถที่ออกรถแบบสบายๆ ออกที่ไหนไม่ได้นะคะ โทรสอบถามได้นะคะ และมีแนวทางที่ดีๆนะคะ ที่ให้ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ออกรถยากออกรถที่ไหนไม่ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นโซนสกลนครนะคะ อันนี้ก็ออกรถง่ายนะคะ ผ่อนกับเต็นท์นะคะ ติดแบล็คลิสต์ออกที่ไหนไม่ได้นะคะ โซนนี้ก็และก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ สามารถออกได้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะคะ สำหรับจังหวัดใกล้เคียงก็จะดาวน์เริ่มต้นที่ 40,000 บาทนะคะ ก็อาชีพทั่วไปนะคะ ใช้คนค้ำ2คนนะคะ เอกสารใช้ตามอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นราชการก็1ต่อ1นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรถขับ หรือว่าอยากได้รถขับเร็วๆนี้นะคะ เที่ยวสงกรานต์กันนะคะ ก็ทักมาเลยนะคะที่เบอร์ 0972322253 นะคะ วันนี้มาให้คำปรึกษาและแนะแนวทางแล้วก็มีรถดีๆให้เพื่อนๆและลูกค้าได้มีรถขับกันนะคะ ก็ทักมาเลยนะคะที่รถ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์นะคะ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย